ครับสวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชม อีกแปลงนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลหนองแสงนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ บริเวณนี้นะครับที่ต้องการที่ขายก็คือตรงหน้าธารานี่เองนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ11 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวานะครับ เดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมพื้นที่ที่ต้องการที่ขายนะครับด้านในนะครับเป็นมีบ้านพร้อมสวนนะครับไม้ผสมนะครับพร้อมระบบน้ำนะครับที่พร้อมที่จะใช้นะครับตรงนี้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากอำเภอประจันตคามประมาณ8 กิโลนะครับ แล้วก็ห่างจากกรุงเทพนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็ประมาณ130 กิโลนะครับตรงนี้นะครับมี ล้อมลวดหนามไว้ รอบแปลงเลยนะครับตรงนี้นะครับ บ้านนะครับภายในนะครับ นี่ทางเข้านะครับ เป็นสวนนะครับสวนกระท้อนสวนไม้ ผลไม้ผสมนะครับที่ปลูกไว้มีท้งทุเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นมังคุดนะครับนี่มังคุดนะครับกระท้อนนะครับนี่กระท้อนร่วงเต็มพื้นเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ เป็นสวนกระท้อนนะครับ เข้า ครับกระท้อนมังคุดนะครับวางระบบน้ำไว้ ทุกต้นเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ต้นไหนก็ทุกต้น
ข้างหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็นโรงจอดรถนะครับแล้วก็มีห้องพักนะครับ1ห้องนะครับแล้วก็เป็นฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น โรงเก็บนะครับเครื่องอุปกรณ์นะครับเครื่องที่ใช้ในการ
รถไถไม่ใช่นะรถไถไม่ใช่
ทำการเกษตรนะครับตรงนี้ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนกระท้อนนะครับ เป็นผลไม้ผสมนะครับตรงนี้ธาราพามาชมนะครับ
รถไถไม่ใช่
ครับ ในลูกกระท้อนนะครับฝั่งนี้ก็จะมีรั้วนะครับเป็นลวดหนามที่ล้อมไว้นะครับ กระท้อนนะครับต้นก็สูงพอสมควรนะครับตรงนี้ อายุน่าจะ20 ปีขึ้นนะครับ อันนี้ทุเรียนฮะทุเรียน ไม่รู้มีลูกหรือเปล่าครับแต่ยังไม่เห็นเลย
ลูกมีเก็บไปแล้วครับต้นนี้เก็บไปประมาณ30
อ๋อ
ลูกครับ
เก็บไปประมาณ30 ลูกนะครับคุณลุงที่
ต้นนี้ต้นไหนเก็บไปประมาณ90 ลูก
ต้นข้างในใช่ไหมฮะ
ฮะต้นไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวไปดูอันนี้ประมาณ30 ลูกนะครับ ตรงนี้ ขายพร้อมบ้านเลยนะครับ
บ้านอันนี้ที่พักคนงานครับ
ครบเซตเลยครับที่พักคนงาน
อันนี้ห้องพักคนงาน
อ๋อ
อันนี้ห้องเก็บ่เครื่อง submerse เครื่องยนต์
นี ห้องพักคนงานครับตรงนี้ ครับ
เครื่องมือ
ครับ นี่ครับบ้านนะครับเดี๋ยวธาราพา
นี่บ้าน
เข้าไปชมนะฮะบ้านเดี๋ยวกลับมาครับค่อยเข้าไปชมนะครับเดี๋ยวพาเดินชมให้ทั่วแปลงก่อนนะครับ11 ไร่ 1 งานนะครับตรงนี้นะครับพร้อมสวนผลไม้ผสมนะกว้างประมาณ 65 เมตรนะครับ
ตรงนี้ลองกองมี
โฉนด2ใบนะครับ โฉนดเป็นคุดแดงหมดเลยนะครับนส.4 จนะครับ สามารถซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์ได้ 1,000,000% เลยนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับระบบน้ำนะครับ ที่ใช้ภายในบ้านนะครับ ตรงนี้
สนใจหรือเปล่า
นี่ใช้ภายในบ้านนะฮะ บ้านนี้เป็นบ้านไม้ครึ่งปูนครึ่งไม้นะฮะ หลังใหญ่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวธาราพา ขึ้นไปชมนะครับ ขออนุญาตทางเจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นระบบ น้ำนะครับ ที่ทางเจ้าของเขาสร้างไว้
นี่ถังนี้กักน้ำจากบาดาลขึ้นมากักน้ำไว้ปลูกไปปลูกต้นไม้
ครับ ครับผมคุณลุงลองเปิดให้ผมนะครับ เปิดน้ำ ผ่านสปริงเกอร์ไปเลยครับ ถือโอกาสนี้นะครับ ก็ เปิด
เดี๋ยวดู ตอนสมบัติตัวนี้
ครับ ตรงนี้ก็เป็น
อยู่ข้างใน
โรงเก็บ รถนะครับ เก็บของนะครับทำ
เอาตัวนี้เลยครับตัวนี้
ไม้นะฮะนี่ ทำจากไม้นะครับ เป็น
อันนั้นที่เก็บปุ๋ยครับ
ครับ เก็บปุ๋ยเก็บ ผลผลิตก็ได้จอดรถได้นะครับ ตรงนี้นี่ นะครับนี่ส้มโอนะครับ ส้มโอนะครับ ก็ลูกเล็กๆก็เยอะนะฮะ
ไปได้เลยครับตรงนี้
โหเป็นเยอะมากเลยครับลูกเยอะมากเลยนะครับส้มโอ นะครับ ตรงนี้
มาถ่ายตัวนี้หรือจะดูตัวนี้ก็ได้นะ
ครับผมนี่
ดูพวกนี้ก่อนมีทั้งลูกมีทั้ง
เนี่ยคุณลุงเขาเปิดน้ำแล้วนะครับ ไดน้ำปั่นน้ำจากบาดาลนะครับ ขึ้นมาเก็บไว้ในถังใหญ่ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ในพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ รอบๆแปลงนะฮะตรงนี้ ครับ นะครับ ระบบน้ำนะครับ อันนี้น่าเป็นส้มโอนะครับ ระบบน้ำเขา ทำระบบ สปริงเกอร์นะครับพ่นละอองน้ำไว้เกือบ ทุกต้นเลยนะครับนี่ เนี่ยแถวนี้นะครับ อันนี้แค่ท้ายแปลงแค่ต้นแปลงนะฮะเดี๋ยวธาราพาเดินลงไปชมท้ายแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ ภายในแปลงนะครับ ก็จะมีกระท้อนนะครับกระท้อนต้นใหญ่มากนะครับ การเก็บผลผลิตนี้ก็คงจะ ลำบากหน่อยหนึ่งครับเพราะต้นโตมากนะครับ อันนี้เป็นส้มโอนะครับ ที่เขาปลูกใหม่นะครับ เนี่ยครับระบบน้ำนะฮะเนี่ยเขาฉีด นะครับ ฉีดไว้อย่าง นะครับ อันนี้น่าจะเป็น มังคุดนะครับ เนี่ยเขาทำไว้อย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ครับพี่ๆท่านใดที่สนใจแนวนี้นะครับ ก็ลอง มาชมได้นะครับ ราคา6 ล้านบาทนะครับ ยกแปลงนะครับ6 ล้านบาทนะครับ บรรยากาศดีครับร่มรื่นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมีเพื่อนบ้านนะครับ เงียบสงบนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ครับ เราก็มาพัฒนาต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นลำไยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ลำไยนะครับ ส้มโอ อันนี้เขียวๆนี่คือมีน้ำนะฮะแต่ว่า ต้นมันน่าจะหลายปีแล้วนะครับ ตรงนี้ พุทราก็มีนะครับต้นนี้นี่ใบพุทรานะครับ มะม่วงนะฮะข้างหลัง นะครับ ก็เป็น ผลไม้ที่ปลูกไว้หลายปีนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ เนี่ยครับส้มโอนะครับ ก็กำลังออกลูกนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ2 เดือนนะครับ
ลูกมันครับ
นี่ ข้างหน้าทารานี่ก็เป็นสวนต้นกระท้อนนะฮะต้นกระท้อน นะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็จะมีระบ
อ่างน้ำไว้ทั่วๆไป
บน้ำแบบว่าใช้ตักนะฮะตักรถนะฮะตรงนี้
ใช้ตักเอาเลย น้ำใส่อ่างไว้
เอาก็จะมีลักษณะต้นกระท้อนไปจนถึงท้ายแปลงเลยนะครับ พื้นที่ 11 ไร่นะครับ ตรงนี้ ที่ต้องการขายนะครับ ราคายกแปลงเลยนะครับพร้อมโอนนะฮะ
นี่มะปราง
6 ล้านบาท ตรงนี้มีกระต่ายป่าด้วยเนาะ
นี่ครับ
เนี่ยผมเห็น
ป่านี่ไก่ป่าก็ตายป่าเยอะ
นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับ
พอความอุดมก็ไก่ป่านี่เต็มไปหมดเวลาผมทำงานก็อยู่กินอยู่แถวนี้แหละ
มูลกระต่ายป่า กระต่ายป่าไก่ป่านะครับ
แต่มันก็ไม่เคยรบกวนอะไรนะ
แปลงข้างๆนะครับนี่เขาปลูกสักทองไว้เต็มแปลงเลยนะครับ สวนสักทองนะฮะ พี่ๆท่านใดจะปลูกเสริมตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ ลองมาคุยราคากับเจ้าของเขาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ11 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวานี้นะครับ ราคา 6 ล้านบาทนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือสภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้แนวเขตที่เขาทำไว้นะครับนี่
ครับแนวเขต
แนวเขตเป็น ล้อมลวดหนามไว้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ หมูแปลงข้างๆนี้สวยนะฮะนี่
ข้างเคียงเป็นสวนสัตว์
สวนสักทองนะครับ ข้างเคียง ตรงนี้ ฝั่งซีกฝั่งนี้ครับ ด้านขวาทาราก็รู้สึกว่าจะเป็น ตอของ ต้นกระท้อนนะครับเขาตัดไปนะครับ ตรงนี้ น่าจะตัดออกนะครับ มันจะมี2โฉนดนะครับโฉนดหนึ่งก็9 ไร่กว่าๆและอีก2 ไร่กว่าๆนะครับ รวมกันแล้วก็11 ไร่ 1 งานนะครับ ยกแปลงแค่ ราคาก็ลองมาคุยกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะฮะธาราก็ยินดีที่จะ พาเข้าชมนะครับ พื้นที่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ สวนข้างๆเขาปลูกสักทองไว้สวยทีเดียวนะฮะ เนี่ยเขาเปิด
น้ำที่พักน้ำอาจจะไม่พอ
เปิดน้ำไว้ ทำระบบสปริงเกอร์ไว้เต็มเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ จนถึงนู่นแหละครับ ได้ป่าหย่อม ได้ป่าตรงพื้นที่ตรงนี้ไปอีกท้ายแปลงนะครับ นิดเดียวนะฮะตรงนี้เป็นพื้นที่เป็น ป่าแล้วก็ ลวดหนามนะครับ ตามขอบมาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมบ้านนะครับ ตัดเข้าไป ชมพื้นที่ในบ้านเลยนะครับ พื้นที่รอบๆแปลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นไม้ก็ต้นผลไม้ก็อาจจะอายุหลายปีแล้วนะครับ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ บางต้นก็ เนี่ยครับ อย่างต้นกระท้อนนี่ก็น่าจะ20 ปีขึ้นนะครับ ก็สูงเลยนะฮะก็ลองมาชมกันนะครับ การเก็บผลผลิตก็อาจจะยากหน่อยหนึ่งนะครับ กระท้อนที่มันสูงนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ก็ลองมาชมแล้วก็มา ดูพื้นที่จริงนะครับ ราคาก็คุยกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะฮะส่วนธารานะครับ มีหน้าที่ รับผิดชอบนะครับ ถ่ายสภาพแวดล้อมนะครับ ไปให้กับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่จริงนะครับ ตรงนี้ นะฮะ เดี๋ยวธาราตัดเข้าไปชม ในบ้านนะครับ ที่ต้องการที่จะขายนะครับ บ้านหลังใหญ่เลยนะฮะ มาตอนนี้ก็ธาราเดินมาถึงตรงหน้าบ้านแล้วครับ เดี๋ยว ธาราจะขออนุญาตนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชม ภายในบ้านนะครับ ที่ เปิดไว้ให้ธาราเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ ตรงนี้ โอ้มีหลายห้องนอน ครับบ้านหลังใหญ่นะครับ6ห้องนอนนะครับ ตรงนี้ข้างล่าง3ห้องนอนนะฮะ6ห้องนอนพื้นที่นะครับโอ้สะอาดสะอ้านนะครับ ตรงนี้ทำปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ นี่ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวธาราพาชมชั้นล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ
นี่ครัวด้านนอก
ครับผมเดี๋ยวธาราจะพาเข้าไปชม ข้างบนนะฮะเดี๋ยวพาทัวร์ข้างล่างก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ
ครัวด้านนอกมีห้องน้ำ
นี่อีกหนึ่งห้องนอนนะครับ มีแอร์นะครับ ติดแอร์เรียบร้อยนะครับ แต่แอร์ก็ตามสภาพนะครับอายุการใช้งานนะฮะ ติดแอร์เรียบร้อย อันนี้เป็น
ไฟเปิดไฟแล้ว
ครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งห้องนอนนะครับ เป็นห้อง บานสไลด์กระจกนะครับ ตรงนี้นะครับ ทำไว้อย่างสวยเลยนะครับ ข้างล่างนะฮะตรงนี้ อันนี้เป็นซิงค์ในครัวนะครับ
ถึงในครัวสองชั้น
ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับ
ด้านนอกก็เป็นครัว
เราก็สามารถที่จะมา renovate เพิ่มเติมได้หรือว่ามาปรับแต่งนะครับ ตรงนี้ ให้ นะครับ มีแยกห้องเปียกห้องแห้งด้วยนะฮะตรงนี้
ดู
ข้างนอกก็มีซิงค์กว้าง
ในครัว เดี๋ยวเรียกว่าหลบกล้อง
ขออภัยด้วยครับกล้องมัน ลงมานะอันนี้เป็น ห้
ครัว
องครัวนะครับ แล้วก็มี
ครัวเสริมห้องน้ำ
ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ
ที่เราเปิดขึ้น
ตรงนี้
ประตูเปิดออกหลังบ้านได้เลย
นี่ มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ นี่ครับวิวมองเห็นสวนนะครับ
เปิดออกไปได้เลย
โอ้กว้างมากนะครับ ตรงนี้ครับ บ้านหลังนี้นะฮะ ซิงค์อะไรทำเรียบร้อยนะครับนี่ ครับมีประตูออกไป สวนนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวธาราพาขึ้นไปชม นะครับ บนแปลงนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวธาราพาไปทัวร์
ด้านบน
บนนะครับ ด้านบนนะฮะตรงนี้ เนี่ยก็ตรงก่อนที่จะขึ้นบันไดนะครับ ก็จะมีห้องเก็บเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เขาดีไซน์ไว้นะครับ
มีประตูสองชั้นประตูเหล็กอย่างนี้
บันไดไม้นะครับ บันไดไม้ นะครับ ไม้สวยนะครับ ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะฮะ แต่เป็นไม้
ไม้ดี พวกไม้เต็งไม้มะค่า
ครับ พื้นไม้นะฮะ โหถ้าขัดเงานี่สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ยังมีฝุ่นนะฮะ มีฝุ่น
ทำนี่อย่างดี
ครับ ข้างบนนี่3ห้องนะฮะ
สอง
ดูครับพื้นไม้อย่างดีนะครับ ข้างบนเนี่ย
ห้องสาม สามสาม
บ้านไม้นะฮะตรงนี้ นะครับ3ห้องนอนนะครับ ข้างบนก็3ห้องนอนนะฮะ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ นี่ห้องนอนนะครับ มีหน้าต่างระบาย ไฟติดไหม ติดแต่ช้านะครับ <laughs> ติดเนี่ยครับ ห้องนอน ข้างบนยังไม่มีแอร์นะครับ ยังไม่มีแอร์แต่เป็นพื้นไม้แบบนี้ครับ ขัดเงาอย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ พี่ๆท่านใดนะครับ ที่ชอบสไตล์ ไม้แบบนี้ก็โอเคเลยครับ ตรงนี้นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนนะฮะนี่3ห้องเลยครับ ลักษณะเดียวกันแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ1ห้องน้ำในตัวนะครับนี่ ครับ ห้องน้ำอย่างกว้างเลยนะครับ
ไฟอย่างดี
ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราสังปจีนนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าชม บ้านพร้อมที่ดินนะครับ เป็นที่สวนนะครับ11 ไร่เศษๆนะครับ ขายราคา 6 ล้านบาทยกแปลงนะครับ ราคานี้พร้อมโอนจบทุกอย่างนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสังหาปจีนนะครับขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามธารานะครับด้วยมานะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ